ยืนนานหลังตึงหลังแข็งปวดหลังมากเลยทำไงดี วันนี้ยืนนานมากเลยค่ะ ไม่ไหวปวดหลังเลย เป็นเรื่องปกตินะคะ เวลาเรายืนนานๆหรือเดินนานๆมันใช้หลังค่ะ ไม่เชื่อทุกคนลองไปจับหลังเลยค่ะ เวลาคุณเดินนะ คุณจับหลังคุณนะ เวลาเดินเดินเดินเนี่ย ไปจับดูนะคะ หลังมันจะกระดึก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 เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินหลังเราจะทำงานหนักมาก เพราะฉะนั้นนกก็เลยจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเดินนานๆแล้วปวดหลังทำยังไง ให้เน้นนะคะ นี่กระดูกสันหลังเป็นแบบนี้นะคะ กระดูกสันหลัง ให้จับเข้าไปตรงที่หลังเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจับด้านข้างนะคะ จับข้ามเนื้อด้านข้างอย่างนี้นะคะ เว้นตรงกระดูกสันหลังที่แข็งๆตั้งๆตรงนี้ไว้นะคะ ให้จับกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะ พอเราจับกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะ ให้เราขยับ คราวนี้กระดูกเวลาเราขยับนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ตึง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  มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตึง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  พอเราขยับปุ๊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 บอย่างนี้นะคะ เส้นเลือดเส้นประสาทมันก็จะออกมาสะดวก เพราะฉะนั้นเวลาเราเจ็บเราปวดนะคะ มันก็คือกดเส้นประสาทนะคะ เส้นประสาทมีหน้าที่บอกเรา เฮ้ย เจ็บเจ็บปวดปวด เพราะฉะนั้นถ้าเขาเตือนเราแล้ว เราก็ขยับสักนิดนึง เขาอุตส่าห์เตือนเราแล้วนะ ก็คือขยับง่ายๆเลยค่ะ อย่านกจะบอกให้ เพราะว่าเวลายืนนานๆมันปวดหลังประจำอยู่แล้วค่ะ ดูนะคะ ก็คือตรงนี้ตรงกลางแข็งๆนี่เป็นกระดูกสันหลังที่สูงที่สุดนะคะ ให้จับเข้าไปด้านข้าง ด้านข้างของซอกตรงกระดูกนะคะ มันจะเจอร่องนะคะร่อง แต่ถ้าใครอ้วนมากตึงมากบางทีร่องอาจจะไม่เจอนะคะ ก็จับเข้าไปให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วกดลงไป กดลงไปนะคะ แล้วขยับ ขึ้นลงขึ้นลงขยับกดลงไป ขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เจ็บตรงไหนตึงตรงไหนก็ไล่ขยับไปเลยค่ะ ใช้มืออย่างเงี้ยค่ะ กดเข้าไปตรงร่องนะคะ กดกดขยับขึ้นลงขึ้นลง กดขยับขึ้นลงขึ้นลง กดขยับขึ้นลงขึ้นลง ล็อกเข้าไปกดขยับขึ้นลงขึ้นลง มันอาจจะยากนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ตึงมาก แต่ก็บรรเทาไปได้ค่ะ ขยับขึ้นลง แล้วก็ ค่อยๆก้มไปนิดนึง แล้วก็ทุบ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 เบาๆทุบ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 เบาๆเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็ขยับขึ้นลงอีกทีนึง ขยับขึ้นลงอีกทีนึง บิดบิด กดบิด กดบิด กดเข้าไปแล้วก็บิด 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 ก็ค่อยๆขยับขยับทำซ้ำทำซ้ำอย่างนี้นะคะ โยกไปนิดไปหน่อยทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเออโอเค ข้อต่อมันขยับขยื่นบ้าง มันก็จะค่อยๆเบาลงค่ะ เวลากดนะคะ เราจะกดไปที่ตรงข้างนะคะ กล้ามเนื้อด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ กล้ามเนื้อเวลากดนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะ กดอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นะคะตำแหน่งตรงนี้นะตำแหน่ง ตรงกล้ามเนื้อทุกคนรู้จักอยู่นะคะ ด้านข้างอะค่ะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ กดเข้าไปเหมือนเรายืดกล้ามเนื้อเลยค่ะ ถ้ากดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นอะไรนะคะ ค่อยๆบิดบิดไปไม่ต้องบิดแรงมากค่ะ บิดนิดนึงข้อต่อมันก็ขยับแล้วค่ะ ค่อยๆบิดบิดบิดกดอย่างนี้ ไม่มีปัญหาค่ะท่านี้ปลอดภัยแล้วก็ได้ยืดกล้ามเนื้อมัดข้างก็จะคลายตัวเร็วค่ะ